สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยครับอยู่กับผม Koon Petch CastgaminG นะ หลายๆคนคงน่าจะรู้แล้วนะครับว่า Terraria หนึ่งจุดสี่จุดห้า เนี่ย มันมี collab กับเกม Dead Cells แล้วก็มี collab กับเกม Palworld ด้วย ซึ่งตอนนี้ผมได้ของที่น่าจะเป็นไฮไลท์ในการ collab กับ Palworld มาครบแล้วนะ อ่า นั่นก็คือพวกสัตว์แปลงร่าง สัตว์ขี่ ไอ้พวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ย จริงๆมันก็มีหลายๆอย่างที่มันเป็นของจาก Palworld เนาะ แต่ว่ามันดูไม่ค่อยเป็นที่สนใจ <laughs> จะพูดแบบนี้มีคนโกรธป่าวะ คือกูไม่ค่อยสนใจนั่นแหละ เออ มี ห้า อันเนี่ยแหละที่กูค่อนข้างที่จะน่าสนใจ เรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนดีกว่านะครับผม ตัวแรกที่ผมสามารถหาได้เนี่ยก็คือ Dig Toys เนาะ อันนี้เป็น summon มันเป็น summon ใช่ไหม มันจะ summon เต่ามาช่วยเราขุดนะ อ่า เสกมาปุ๊บ อ่า มันก็จะเป็นเต่าโง่ๆหน้าตาอุบาทอุบาทหน่อย แล้วมันก็ขุดเลย ขุดณตรงนั้นเลย ต่อให้เราไม่ได้ทำอะไรมันก็จะขุดตรงนั้นแหละ เราลองบังคับให้มันหยุดสิ อ่า ลองกดไปหนึ่งทีมันก็หยุดแล้วเนาะ แล้วถ้าเราอยากให้มันขุดตรงนี้ล่ะ เออผมอยากให้มันขุดตรงนี้ โอ้ยเจ็บ ทำไมผมทำให้มันมาขุดไม่ได้เลย อ่า แล้วก็ขุดลงไป ปึ๊บ แล้วเมื่อกี้เหมือนเหมือนเหมือนเห็นมันลองขุดมาฝั่งนี้ดิ อ่า ขุดเป็น เอ่อ แนว แนวนอนได้ มีประโยชน์อยู่ปะเนี่ย อย่างเช่นผมจะ เอ เอฟ เค ใช่ไหม ก็ให้มันขุดลงไปข้างล่างเรื่อยๆ เออ แล้วเราก็ไปหาทำอะไรต่ออะไรดอ ได้ไหมได้ไหมอ่า ถ้าผมไปไกลๆล่ะแล้วลองใช้วุธโจมตีด้วย ปึ๊บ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 อ่า อันนี้ผมอยู่ไกลมาก ผมอยู่ไกลมาก อ่า ยังทำงานอยู่ โอเค โอเค อย่างนี้ก็ถือว่าโอเค มันน่าจะมีประโยชน์แค่นี้แหละ ใช่ไหม <laughs> ประโยชน์มันก็แค่เอามาขุดโง่ๆแค่นั้นแหละ เรามาพูดถึงการหาเจ้าเต่าตัวนี้ดีกว่านะครับผม ผมไปรู้ข้อมูลว่ามันต้องไปหาที่ เอ่อ ใต้ดินไบโอมทะเลทราย เจอง่ายมาก แป๊บเดียวเจอเลย คือผมขุดลงไปยังไม่ได้ ยัง ยังไม่ทันตั้งใจหาเลยนะก็เจอแล้ว เออ ก็เป็นไอเทม summon ที่ค่อนข้างที่จะหาง่ายระดับหนึ่งเลยนะ ต่อมาครับ เหมือนเป็นสัตว์ขี่เนาะ ก็คือชิลเลตแล้วก็ชิลเลตอิกนิส อิกนิสใช่ไหม เออ ชิลเลตอิกนิสกับชิลเลตเฉยๆ มันก็จะเป็นเรียกมังกรออกมาเนาะ มันเป็นมังกรหรือว่าอะไร เออ เป็นมังกรตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า มันก็ทำให้เราวิ่งเร็วได้ เออ ไหนผมลองถอดรองเท้าวิ่งเร็วสิ ปึ๊บ อ่า มันจะวิ่งเร็วให้ผมไหม อ่า วิ่งเร็วได้ โอ้ ก็ ก็พอใช้ได้อยู่นะ อ่า แล้วรู้สึกว่ามันจะมีความสามารถพิเศษก็คือพุ่งได้ใช่ไหม อ่า พุ่งได้ โอเค เอ้ย ทำไมเป็นตัวสีชมพูเนี่ย ผมจะ summon ตัวสีฟ้า เออ มีสีชมพูกับสีฟ้าเนาะ สำหรับตัวชิลเลต ชน เอ้ย เหมือน เหมือนชนได้ปะ กูลองเอาชุดเกาะ ชุดเกาะ ชุดเกาะกลัววิ่งมาแล้ว ปุ๊บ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 ฟิน ตึ้ง เอาชนไม่ได้ยิบหาย แล้วมันทำอะไรได้อะ พุ่ง ปึ้ง อ่า พุ่งได้ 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 ปึ้ง อ่า ปึ๊บปุ๊บปึ้ง damage เท่าไหร่ damage อยู่ที่สามสิบสองปึ๊บปึ๊บปึ้ม สามสิบสอง สามสิบแปด อ่ะ ก็น่าจะล็อก damage อยู่ที่ สามสิบแปด damage เนาะ น่าจะมีแค่นี้เนาะ Enchant your attack while ขี่ เอ้ย มันบอกว่าเพิ่มประสิทธิภาพขณะ เอ่อ เพิ่มประสิทธิภาพการโจมตีขณะที่เราอยู่บน อยู่บน ขณะที่เราขี่มันนะ เพิ่มประสิทธิภาพยังไงวะ Enhance your attack อีก ability หนึ่งก็คือ Double Tap ตรงปุ่มควบคุม อ่า เพื่อจะ Rocket Slam พุ่ง อ๋อ นี่คือ Rocket Slam เหรอ พุ่ง ผมยังหามันไม่เจอ แต่ว่าผมรู้วิธีหาแล้ว เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดู วิธีหาเนี่ย เราจะต้องลงไปใต้ดินนะ ที่ชั้น Underground หรือว่า Cavern Cavern อืม อยู่ในระดับนี้ แล้วก็เวลาเจอเนี่ย มันจะเป็นลักษณะไข่แบบนี้ครับผม เออ เจอได้ทุก biome เลยนะ แค่อยู่ในระดับ Underground กับ Cavern อืม ก็พอเราขุดปุ๊บ ก็จะได้เป็นไข่อันนี้มา พอได้ไข่มาเราก็กดเปิดได้เลยครับ เปิดเหมือนเปิดถุงบอสเลย อ่า แล้วมันก็จะสุ่มนะครับว่าจะได้ อ่า Chewlet ตัวไหน จะเป็น Chewlet ธรรมดา หรือว่าจะเป็น Chewlet อิกอิกอะไรนะ อิกอิกนออะไรอะอิกนิส อ่า ก็สุ่มสองตัวนี้แหละสองตัวสุดท้ายครับก็เป็นสองตัวที่หาได้คล้ายๆกันเนาะ ก็จะมีแคตติว่ากับเอ่อฟ็อกพาร์คฟ็อกพาร์คใช่ไหมอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถก่อนเนาะสำหรับเจ้าฟ็อกพาร์คเนี่ย ก็จะเรียกหมาป่าไฟออกมา นี่ ก็ค่อนข้างจะเท่เลยทีเดียวนะ มันโจมตีเป็นลูกไฟโคตรเท่คุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูมาครับคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดู มันจะพ่นไปบึ้ง เอายิงไม่โดนยิงไม่โดนเฮ้ยยิงยิงเฮ้ยยิงมึงมึงมึงยิงไม่โดนเลยเออตูมนี่ยิงแล้วก็จะติดไฟทีละหนึ่ง damage อ่า damage สิบ damage สิบสามก็พอใช้ได้อยู่มันเป็นมันเป็น summon ต้นเกมนะคุณผู้ชมมัน damage เบาหน่อยเพราะว่าอันนี้มัน hard หมดแล้วยิงตึ้งตึ้งตึ้งเรา summon ได้ตัวเดียวเนาะใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยอ่าอ๋อเราสามารถพ่นไฟได้บางบางบางเอ้ยมันไม่เสีย mana ไม่เสียอะไรเลยนะก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะอ๋อนี่นี่นี่รูปหัวได้ละเออเออน่ารักมากน่ารักมากเฮ้ยเราดูหน้าตามันเออทำหน้าทำตาน่ารักมากตัวต่อไปจะเป็นตัวแคตติว่าแคนีว่าแคนีว่าอาหารแมวอร่อยเอาไปไหนอะเอาเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้ไปไหนนี่ว่ามาตึงตึงทำอะไรได้อะอุ้ยอะไรอะอุ้ยอุ้ยเห็นน่ารักอย่างนี้แม่งแม่งวิ่งไปต่อยเหรอมันวิ่งไปต่อย <laughs> มันวิ่งไปต่อยโอ้เห็นน่ารักขนาดนี้นักสู้นะจ๊ะนักสู้นะจ๊ะตุบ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 เออแล้วเราสามารถใช้น้องโจมตีได้ไหมก็คือก็คือโจมตีอย่างนี้ใช่ไหมล็อกเป้าล็อกเป้าแล้วเราก็ลองยิงปึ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 งอ๋อก็โจมตีเป็นมันมันเป็นอะไรมันเป็นไฟฟ้าปะมันเรียกว่าอะไรเอ่ออ้อยอ้อยเจ็บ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 อึ๊บออกไปมันเรียกว่าอะไรไอตัวนี้โจมตี Lovely Pound that also help you mining เฮ้ย mining efforts ช่วยเราขุดโอ้ยโอ้ยมันบอกว่ามัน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 ช่วยเราพยายามขุดได้ด้วยนะทำอะไรได้ฮะนี่กูลองดูดิทำอะไรได้น้องมานี่น้องลงมาขุดขุดเหมืองขุดเหมืองขุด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 อ่าน้องมาขุดแร่ดิเอาเหี้ยน้องน้องตกไปไหนนี่นี่นี่เอ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ย เอ้าขุด มึงขุดแร่หรือขุดอะไรเนี่ย ขุดขุดนี้ขุดนี้ขุดนี้ปิ้ง เฮ้ยเหี้ยมันช่วยขุดได้ เอาเดี๋ยวมาดูวิธีหากันนะ วิธีหาเนี่ยผมไปดูต่างชาติมา เออเขาบอกว่าต้องไปหากอบลินเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดคลิปของตาคุกกี้แล้วกันเนาะก็สลับแคตติว่าเนาะ นี่นี่นี่มันจะโผล่มาอย่างนี้ ก็คือเราต้องไปอยู่ในบริเวณที่พวก Goblin Scout เกิด คือมันมันจะอยู่สุดขอบ map ฝั่งฝั่งซ้ายไม่ก็ฝั่งขวาใกล้ๆทะเลอ่าไม่สุดขอบ map มากให้พวกกอบลินมันเกิด แล้วมันก็จะโผล่มาแบบนี้อ่าแคตติว่าก็จะเป็นตัวประกันอยู่เนาะ น้องโดนน้องโดนจับตัวอยู่ แล้วเราก็ต้องฆ่าพวกกอบลินตูมอ่าแล้วก็ได้น้องมาไปคุยปุ๊บมันก็จะเข้าตัว อ่าก็จะกลายเป็น summon แคตติว่ามา ตัวที่สองหมาป่าไฟก็คล้ายๆกันเลยเนาะแต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้เหมือนเหมือนมันจะไม่ได้ถูกจับตัวเนาะหมาป่าไฟตัวนี้เออเราเนี่ยแหละมาขโมยมันเอง Goblin Scout มันชอบเกิดอยู่แถวๆนี้ครับแถว biome ธรรมดาขอบขอบทะเลอ่ะเดี๋ยวลองตรงไปดูอีกนิดนึงเอ๊นี่นี่นี่แถวแถวนี้แหละแถวแถวบริเวณ dungeon เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยไปแล้วเดี๋ยวผมไปหาของใหม่เพิ่มเจอกัน